วันนี้เราเป็นการประชุม นะครับ ประชุมหารือในส่วนของการเตรียมการ จัด กิจกรรมปั่น จักรยานบูชาสองพระธาตุ นะฮะก็คือพระธาตุเรนู และพระธาตุพนมนะครับซึ่ง จะจัด ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาที่จะถึงนี้ นะครับโดยกิจกรรมเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่สามสิบ ในช่วงเย็นๆที่โรงละครของเทศบาลเรนูซึ่งตั้งอยู่ในเขตวัดธาตุเรนูนะครับภายในโรงละครก็จะมีกิจกรรมแสดงของเด็กนักเรียน โรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูลของท่านผอ.อิทธิพลพลเทียมหารนะครับซึ่งท่านก็กรุณาให้เด็กไปทำการแสดงหลายชุดเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นการต้อนรับนักปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพที่มาจากหลายจังหวัด นะครับและมาจากสปป.ลาวด้วยทราบว่าตอนนี้ลงทะเบียนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเกินสามร้อยคนแล้วนะครับคิดว่าในงานน่าจะอย่างน้อยประมาณห้าร้อยคนที่เราเตรียมการไว้ กิจกรรมครั้งนี้นะครับจะเป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจ ให้กับจังหวัดนครพนมนะครับตามนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยที่ จังหวัดนครพนมเองเนี่ย ได้รับการผลักดันจากเมืองรองให้เป็นเมืองหลัก แต่อยากกลับเรียนว่าเมืองรองเป็นเมืองหลักเนี่ย ถึงแม้ประสบความสำเร็จจริงมันก็ได้แต่เฉพาะในส่วนของตัวเมืองนครพนมเองนะครับแต่ว่าในส่วนของอำเภอรอบนอกเนี่ยยังไม่มีกิจกรรมใดๆที่จะช่วยส่งเสริมจะช่วยสนับสนุนให้อำเภอเรณูนครหรืออำเภอท่าพนมเนี่ยเป็นเมืองหลักตามไปด้วยเพราะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นการนับหนึ่งนะครับของเอ่อการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเชิงท่องเที่ยวและกีฬาโดยเลือกเอาพื้นที่อำเภอเรณูนครกับอำเภอท่าพนมเป็นจุดเริ่มต้น ขณะเดียวกันนะครับภายในงานเราก็จะมีการแสดงสาธิต เรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ยังมีการแสดงสินค้าโอท็อปของแต่ละตำบล แล้วก็อยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเอาข่าวดีๆเอาผลิตภัณฑ์ดีๆเอาเรื่องดีๆของเรณูนครของท่าพนมเนี่ยไปนำเสนอกระจายไปยังทั่วประเทศครับ
กิจกรรมในครั้งนี้นักปั่นแต่ละพื้นที่ต่างๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
เรียนอย่างนี้ครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการทำกิจกรรม เราจะไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกจุดที่เราจะแวะไม่ต่ำกว่า ห้าหก จุด รวมถึงอาหารเที่ยงเราจะเลี้ยงฟรีหมดทุกอย่างทั้งเรื่องน้ำเรื่องเครื่องดื่มเกลือแร่นะฮะตลอดจนอาหารกลางวันนะครับตลอดจนเสื้อที่จะเป็นของที่ระลึกนะครับเราให้ฟรีหมดทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องของความปลอดภัยก็ได้รับการอนุเคราะห์จากหน่วยกู้ชีพกู้ภัยของเรณูนครแล้วก็โรงพยาบาลเรณูนครที่จะมีรถ ambulance ที่จะมี พยาบาลที่จะมีเครื่องกระตุกกระตุ้นหัวใจ เอ อี ดี นะฮะตามคณะขณะเดียวกันตำรวจทุกสถานีก็ให้ความ สนับสนุนร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะให้ความปลอดภัยนะฮะในขณะที่ปั่น นะครับไม่ว่าจะเป็นจากตำรวจจากธาตุพนมเองจากเรนูจากหลักศิลาแม้กระทั่งจากโรงพักจากนาโดนนะครับขณะเดียวกันหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคส่วนก็ให้ความร่วมมือในการกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นครั้งแรกนะครับแล้วยังไม่ชัดเจนในเรื่องของงบประมาณเพราะนั้นแล้วเนี่ย บางส่วนอาจจะเป็นงบจากผู้บริจาคบางส่วนก็อาจจะต้องเป็นเงินส่วนตัวผมเองบางส่วนก็อาจจะต้องเป็นเงินส่วนตัวของท่านรองนายกรองตีประดิษฐ์แสงสีทานะฮะหรือท่านสจ ครูน้อยฉลองแสนลังที่จะมาช่วยสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านผอ.อิทธิพลพลเยี่ยมหานแต่วันนี้ผมได้กราบเรียนกับที่ประชุมแล้วครับว่าถ้ามีงบจากทางททท.นะฮะเดี๋ยวบริษัท Organizer โดยคุณโกเนี่ยจะดำเนินการ Full Scale และเงินที่ผมได้รับบริจาคในการจัดงานครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นเงิน สองหมื่น บาทจะเป็นเงิน สามหมื่น บาทหรือ ห้าหมื่น บาทก็ตาม ผมจะนำเงินทั้งหมดมาบริจาคให้กับโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลแห่งนี้ เดี๋ยวอยากให้ทางคุณโกนะฮะได้ พูดกับพี่ๆสื่อมวลชนนิดนึงครับว่าถ้าเผื่อ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยได้งบสนับสนุนจากททท.เราจะจัด full scale จัดเต็มรูปแบบยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณโกนะครับ
เรียนทางคุณหมออลงกตนะครับแล้วก็ ทางคณะผู้ดำเนินการจัดงานนะฮะผมในส่วนของบริษัทดำเนินการจัดการแข่งขันที่เข้ามาช่วยในการจัดดำเนินการในครั้งนี้นะฮะ ถ้าเราได้งบประมาณในการสนับสนุนนะฮะ ในส่วนที่เราตั้งเป้าไว้นะฮะคือคือหนึ่งเราก็จะมีเสื้อที่ระลึกที่เป็นรูปแบบของของงานเนี่ย พิเศษนะฮะก็จะมอบให้กับผู้เข้าร่วมทุกท่าน และก็ในส่วนที่สองเองเนี่ยในเรื่องของเหรียญรางวัลนะฮะหลังจากที่ทุกท่านปั่นเข้าถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยท่านก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกนะครับรวมไปถึงเรื่องของอาหารนะฮะเรื่องของพาแรงเรื่องของการเตรียมต้อนรับในเรื่องของอาหารแต่ละจุดและก็กิจกรรม ที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมในแต่ละด้านฮะเราก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็สวัสดีทุกท่านเอ่อพอดีในจุดของนาบัวเนาะก็เดี๋ยวจะไปคุยทีมงานก่อนนะคะว่าเอ่อเราจะมีดนตรีพื้นเมืองมามาให้ฟังไหมตรงนั้นมีแม่บ้านมาแสดงรอรอรอทุกคนที่จะมาถึงแล้วก็ให้ผอ.ศักดานำเสนอสักเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปไปชมศูนย์นะคะ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าข้าวข้าวเช้ากินที่โคกหินแห่นะคะใช่ไหมคะ หรือจะไปกินตรงไหน
คือข้าวเช้าไม่ได้กิน
ไม่ได้กินถ้างั้นเดี๋ยวนาบัวจะทำข้าวต้มไว้ให้
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณ
ไปไปไปกินที่เดียวเนาะอาจารย์ชนเนาะ
โอ้ ดีครับดี
ค่ะ คือคือคืออาจจะไปลงตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็ไปลงที่ศาลาอเนกประสงค์ที่เราไปผูกแขนนะคะตรงนั้นเลย
ครับ ครับ
ให้ให้ให้ไปพักตรงนั้นแล้วก็ฟังเดี๋ยวจะหาเก้าอี้หาอะไรไว้ตรงรับ
เอาดนตรีไปด้วยเนาะ
ชาดนตรีไว้ด้วยค่ะมันมันจะมีทีมงานอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะก็จะประมาณนี้ของของนาบัวค่ะ
ครับ